วันนี้นะคะเราจะมารายการน้ำค่ะ ตอนนี้น้ำสูงประมาณเกือบ2 เมตรค่ะ และตอนนี้ไม่รู้สภาพอากาศเป็นไงนะคะ แต่ว่าน้ำยังเยอะอยู่ค่ะ ท่านใดที่ฝนตกแล้วมีน้ำท่วมขึ้นมา ให้ทุกท่านได้ใช้เรือ เอาเรือมาแบ่งปัน และเราก็จะใช้ไม้พายด้วยกันค่ะ และทีนี้ถ้าเกิดของใครสูงประมาณท่วมหัว ก็ต้องใช้เรืออย่างระมัดระวัง ระวังเรือคว่ำและจะทำให้พวกเราอุบัติเหตุหรือบางทีอาจจะเสียชีวิตไปเลยก็ได้ แล้วสภาพอากาศตอนนี้นะคะฝนตกหนักมากค่ะ
อยู่กลางเขาเลยแล้วตอนนี้
และตอนนี้น้ำก็เยอะมากด้วยค่ะ
เอาพี่นั่งพี่นั่ง
เชิญไปพบกับท่านเล็กเลยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารายงานอากาศน้ำกันนะคะน้ำขึ้นแรงมากเลยค่ะที่กลางพนานะคะและเราก็จะพายเรือไปอยู่ตามอากาศนะคะและเราก็จะมีน้ำลึกนะคะเราจะต้องระวังกันด้วยเด็กห้ามเล่นนะคะเพราะว่าพวกเราจะบอกว่าอุบัติเหตุมันมีได้ทุกเมื่อนะคะแต่ว่าเราก็จะต้องระมัดระวังกันด้วยการลงเล่นน้ำที่ตื้นๆได้นะคะอย่าเล่นน้ำลึกๆเดี๋ยวเราจะเกิดอันตรายกันได้บ๊ายบายค่ะเชิญชมคลิปนี้ได้ทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี